โอเคเป็น
โอ้ยโอ้ยเสียงสาวเฮ้ย
แต่น่าต้องตัวนั้นมาเราลืม
โอ้ยเจอสาว
เธอบอกฉันช้าไปดอ
นี่ไง โบเฮ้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 เฮ้เฮ้โบโบโบ
นี่ไง
สวยสวยเพื่อนสวย ดูว่ะ
เก็บสาม
อุ้ยเก็บสีทำไมบั๊กพาก็ต้องไม่ได้ยินดิ
เฮ้ย
อ่า
เราพูด โอเคเป็น
โอ้ยโอ้ยเสียงสาวเฮ้ย
แต่น่าต้องตัวนั้นมาเราลืม
โอ้ยเจอสาว เจอสาวอะคนดู เขามากับแฟนเขาหรือเปล่า
แค่คนเดียวจะไม่ให้รักได้ไง
โอ้โห
ก็นำเดิมเหนือไป
อะไรนะ
นี่ร้องเพลงเจ้าด้วย
ไม่รู้
ขอเธอเพียง
เขาเรียกว่าร้อง
แล้วไป
พอสัญญาว่าจะมาครับปากของ ไม่เจอคนเดียวเมื่อมาจับเรา
<laughs> เออร้องเพลงอะไรวะเนี่ย
แต่ก็น่าจะรู้ว่าเธอรักฉันเพียงใด
ก่อนจะลากันยิงให้ตายก่อน
อ่าโดนลุม
ไป ขอมาดิ ป้า มีโคโน่ปะ
ไหนอะ
ยิงไงเลย
ทำไมต้องลาดด้วยอะเพื่อนไม่เข้าใจว่ะ
เอ้าผิด
ทำไมเพื่อนต้องลาดด้วยอะ เอาไงดีอะ
ผม ผมขอโทษครับ
ใส่เดียวเอาเปล่า
ว้า
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ
คิดว่าการเยอะเราตึงมากมั้งครับพี่คิดว่าการเยอะเราตึงมากมั้ง
ได้ครับฮะ
ฮะ
กล้ามเยอะจนหำหด
<laughs>
น่าเกลียด
เกลียดมาก
มันเข้ามาเป็นแบบแนวพ่อลูกกันในเกมนะครับ
ดูตูดดิอย่างกับตูดลิง
เราไปช่วยเขาก่อนเนี่ยเดี๋ยวตาย
อ้าว
หยิบขึ้นไปทำไมครับ
ห้องซ้ายฟ้าซ้าย
เธอบอกฉันช้าไปดอ
นี่ไง
ขอบคุณนะ
เฮ้ยโบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบโบโบ
นี่ไง
สวยสวยเพื่อนสวย ดูว่ะ
เก็บสาม
อุ้ยเก็บสีนี่เก็บสีนี่ พระเอกมันจะตายตอนจบ
ไม่หรอกพี่คนนี้เขาไม่ใช่พระเอก อุ้ย
ฮะ
น่ะบอกแล้ว
เก็บสาม
อันเดี๋ยวมาดูดิ
เฮ้ย
หันตูดมาดูดิ
อะไรนะ
หันตูดมาดูดิตูดอะไรกันตูดอะไรกันแท็กซี่เปล่า
งืดเหรอ
เจออะไรวะเนี่ย
เหรอ งืดเลยเด็ก
สุ่มมาเจออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
มีหนวดด้วยเหรออุ้ย คนทหาร
โอ้
โดนเผาซาไก ไป
เจ็บคอไปแล้ว ฮะ
อะเม็ดเดียว
ไม่ชุบนะไม่มีชุบนะ ชุบไม่ได้ไม่มีชุบนะ ปล่อยซึมปล่อยงอม
ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตายตั้งไหน มีคนจากน้องใส่
โอ้ เยอะชิบหายเลยอะ
โดนระเบิด
ปลาลอยแล้วนะ อยู่บนหลังคาตัวหนึ่งด้านล่างตัวหนึ่ง ตรงในบ้านอะ ไม่เป็นไรอยู่
แม่แกยิงไม่ตาย
ดาวหนึ่ง
โอ้ พ่อเหรอนะ แม่แกยิงไม่ตาย
เกือบตาย ว่าถอยก่อน
ฟ้าเสียงสะท้อน หายละ
เชื่อผมสู้ได้ปะล่ะ
เย็นชิบหายเลย มันอยู่บนหลังคา
โอ้ อ้าวเพื่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวงอมเกมสองนะเพื่อน เดี๋ยวงอมนะเพื่อน
ฟ้า
เดี๋ยวนี้ผมตั้งใจเล่น100%นะเพราะมีสาวไง นิววี่อยากแบกสาว เห็นสาวไม่ได้เห็นสาวเราตั้งใจเล่นเลย เออเอ้ย สวยเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
อ้าว กดว่าไม่ติด
คิดอะไรไม่ออกเลย ประมาทไปหมด
แล้วผมคนเดียวอีกละ
เฮ้ย มดขึ้น ทำไมฟ้าไม่เปิดไมค์อ่ะเงียบทำไมนี่ ฟ้า ฮะ
ป้า
ฮะ
เป็นแฟนกันหรือเป็นพ่อลูกกันวะเนี่ยไม่เข้าใจ
ทำไมวันนี้
ขี้โม้
เอ๊ะเมื่อกี้ลูกพูดอยู่เรื่องว่าทำไมป้าเงียบ
แล้วรู้ยังว่าทำไมป้าเงี้ย
ทำไมวะ
ป้าเพิ่งเปิดมาเอง
ใช่เหรอ
อืม
หนูยังได้ยินป้าพูดอยู่เลยนะ
โอ้
ได้ไงขี้โมละ
ไม่แต่หนูพูดแต่ป้าไม่พูดกับหนูไง
ดาว
ผมก็เลยว่าเออทำไม
ทำไมบั๊กพาก็ต้องไม่ได้ยินดิ
เฮ้ย
ไม่
อ่า
เราพูดอะแต่เรา
เขาหัวได้ไงเมื่อกี้
แต่เราไม่ได้ยินเราแต่เราอะได้ยินเขาเข้าใจปะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจพอรู้เรื่องอยู่เป็นคำพูดที่ดีมาก
ไม่มีเกาะเกาะหายเหลือแต่หมวก
ใช่เรารักเขาแต่ดูเหมือนเรารักเราไร้ค่า
ใช่ใช่เป็นคำพูดที่สวยมาก
ยิงไม่ได้อะ
เฮ้ย bro เฮ้ย bro ชากังเล่าชากังเล่าชาวกล้วยชากังเล่าฮัลโหล bro
<laughs>
<clears throat>
โอ้ใครกำลังใจเล่นเลย
เฮ้ย bro เฮ้ย เฮ้ย bro เลิก bro
อะสกายเลอร์ไม่โดน
เอาแม่ง bro นี่ไงถังเลย ต้องมา
ว้าวโหโดนคุมกำเนิด โอ้โห
ดูลงว่าจะเป็นเพื่อนแบบ
ไม่รู้อ่ะยิงดาวไว้หนึ่งแล้วอ่ะนั่นไงชูกันแล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยตัวโกไกลโคบ โกงไกลโกง
รู้สึกไม่คุ้มเลยว่ะยิงดาวหนึ่ง
โอ้โหแปลกๆระเบิดมาแน่เลย
อะไรอะ
โอ้มันเข้ามาแล้ว โอ้โหโดนดักเต็มทาง ดาวหนึ่ง ดาวสอง
ต้นหัวฟ้ามันเยอะ
ไง
ได้ยินเสียงตอนที่หายไป
อ้าวสไน
บนนี้
ไหนวะ
ชั้นสามแล้วเพื่อน อะไรอย่างเก่ง
ขึ้นไปพร้อมกันเดี๋ยวตาย สวย
ฟ้าแสงสะท้อน
โคตรแปลกอ่ะ
ค่ะโทนนี่ ค่ะ ก็ไม่ได้ชาร์จแบต
นี่
แต่เราอีกแล้ว
มาละมาละ
อ๋อเขาอยู่แกนแรงใหญ่ด้วยนี่อดีตแกนแรงใหญ่ แล้วก็อดีตแกนซีสี่ ผมก็อดีตแกนซีสี่นะ นี่ไง150
บนเขาฟ้าเฮ้ย bro บนเขา bro มาช่วยป้าหน่อยเดี๋ยว
แต่บนเขาตัวเดียว
บนเขาวันวันมอวัน โล bro
ครับ
ต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขาอ่ะ
โอ้เขาอ้อมหมอก
Oh yes bro very good.
Very good very good very good.
Good job, good job.
Yeah. <laughs>
ไปหลับมานอนดีกว่า
ภาษาอังกฤษตอนไหนนะ
ไหนบอกไม่นอน
ไม่ไหวแล้ว
โคตรแปลก damage 5,300ไปคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ความสนุกก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะ ก็ ขอคนละ1ไลค์คนละ1 subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับไปทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ